ครับ สำหรับนักเรียนที่ ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ และนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหา ครูก็ได้ทำสรุปเป็นคลิปวิดีโอ ให้นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ ไปดูกันเลยครับ เรื่อง ร่างกายเติบโต ลักษณะการเจริญเติบโต ของร่างกายในแต่ละวัย เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราโตขึ้น ร่างกายของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น น้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้น แขนและขายาวขึ้น เป็นต้น ลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่าการเจริญเติบโต และนักเรียนอาจสังเกตได้ว่า เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น เช่น ทักษะการอ่าน การเขียน การพูด เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพัฒนาการ ลักษณะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายในวัยต่างๆ ก่อนคลอด ช่วงนี้เราจะอยู่ในท้องของแม่ และเจริญเติบโตอยู่ในท้อง จนถึง 9 เดือน ช่วงที่อยู่ในท้องเราจะได้รับอาหาร จากแม่ และได้รับความรู้สึกของแม่ด้วย วัยทารก ช่วงอายุตั้งแต่คลอดจนถึง 3 ปี ในวัยนี้แม้จะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ก็มีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำสิ่งใหม่ๆรอบๆตัวได้ดีมาก ปฐมวัย ช่วงอายุตั้งแต่ 3 ปีถึง 6 ปี ในวัยนี้มือและเท้าเริ่มแข็งแรงขึ้น ควบคุมการเคลื่อนไหวและการทรงตัวได้ดีขึ้น และเริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง วัยเรียน ช่วงอายุตั้งแต่ 6 ปีถึง 12 ปี ในวัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของฟัน ฟันแท้จะเริ่มขึ้นมาแทนที่ฟันน้ำนม ในวัยนี้การทำงานของระบบประสาท และการเคลื่อนไหว ทำงานสอดคล้องกันได้ดี วัยรุ่น ช่วงอายุตั้งแต่ 13 ถึง 19 ปี ในวัยนี้ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเพศชายและเพศหญิงจะชัดเจนขึ้น และการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์จะเร็วมาก นักเรียนในวัยนี้ควรที่จะฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง วัยผู้ใหญ่ ช่วงอายุระหว่าง 20-60 ปี ในช่วงต้นของวัยร่างกายจะมีพัฒนาการอย่างเต็มที่ และในช่วงท้ายของวัยร่างกายจะเริ่มเสื่อมสภาพ วัยชรา ช่วงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในวัยนี้การทำงานของอวัยวะต่างๆจะเริ่มเสื่อมลง สรุปเรื่องนี้นะครับ ช่วยให้เราสามารถเปรียบเทียบการเจริญเติบโต ของเรากับช่วงอายุ ว่าเหมาะสมตามวัยหรือไม่ ถ้าไม่เราจะได้หาวิธีแก้ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องการเจริญเติบโต เดี๋ยวเราไว้ดูกันครั้งต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอสรุปเสร็จแล้ว อย่าลืมทำใบงาน ให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับ ครั้งนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ